ตาพวกผีโพงผีกระสือเลยไงตาแดงเนี่ยเฮ้ยมีทั้งหัวมีทั้ง ไส้แล้วก็ ไฟกระพริบพี่กุ๊ก
ขอดูเพื่อความชัวร์ พร้อมกันนะ
3
1 2 3
2 1
panda กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะและนี่ก็ panda
โอ้ย นอนในเต็นท์รอเลยพี่กุ๊ก
ใช่วันนี้นะคะเรานะคะจะมากินอาหารว่าง
หมายถึงว่างไม่มีอะไรเลยเหรอพี่กุ๊ก
ล้อเล่นมีหลายคนนะคะบอกว่าอยากให้กินเยลลี่ลูกตานะคะนี่แทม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 
เยลลี่แม่สิพี่กุ๊ก
ฮะ
เยลลี่แม่ไง ก็แม่เป็นลูกของตา
โห
น่ากลัวมากเลยพี่กุ๊ก
เดี๋ยวนะทำไมกล่องที่เขาสุ่มมาให้อ่ะกล่องสุ่มเยลลี่ลูกตาเนี่ยมันมีแต่สีแดงล่ะเนาะ
ส่วนใหญ่ เหมือนตาผีพี่กุ๊กตาแดงอ่ะ
เดี๋ยวนะคะมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โหกล่องสุ่มเยลลี่ลูกตานี้นะคะมี14อันนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะอ่ะ
15 minutes later.
นี่คือ อันนี้น่ากินสุดเพราะมันเป็นสีฟ้าเราชอบสีฟ้ามาก
สีฟ้านี่น่าจะเป็นรสมิ้นท์
แต่ทำไมมีอันนี้ด้วย มีงองอจะงอยเห็นไหม เห็นความจะงอยไหมคะนี่
โอ้ยลูกตาไม่ผ่านมอกพี่กุ๊ก
จะลองชิมเลยนะคะ
เป็นไงบ้างพี่กุ๊ก
อร่อย
หรอรสชาติเป็นอะไร
รสชาติบลูฮาวาย
ถ้าสีเขียวจะต้องรสสาหร่าย รสใบเตย เนี่ย
เปิดได้ด้วย
แยกชิ้นได้
ไอ้นี่มันตากบอ่ะ
โอ้ใช่
เนี่ย
เฮ้ยตาแดงน่ากลัวกว่าเยอะเลยอะ
เหรอ
รสชาติ
ไม่มีรสชาติ
อ้าวเหรอ
ใช้ได้
ดูซิว่าได้กินไหม
ใช้ได้ อันนี้นะให้เดานะคะเป็นรส orange
รสส้วม
ส้ม
อย่ามาต้องทายผิดพี่กุ๊ก
อันนี้จืด
ฮะ
จืด
หรอ
กลิ่น orange อ่อนๆกลิ่นส้มอ่อนๆได้เวลากินเยลลี่ลูกตาสีแดง
เฮ้ยเหมือนตาผีเลยพี่กุ๊ก
เหมือนตรงไหนเรานี่เป็นรสสตรอเบอรี่
เหมื อนตาพวกผีโพงผีกระสือเลยไงตาแดงเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
ตกใจกลัวนะเนี่ย
เราต้องชิมนะคะ ชิมไหม
เดี๋ยวก่อนพี่กุ๊ก ถ้าเกิดเรากินแล้วเนี่ยแล้วถ้าพวก กระสือเขารู้อ่ะเขาจะว่าเราล้อเลียนเขาหรือเปล่า
ล้อเลียน
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย แพนด้าชอบกินสตรอเบอรี่เลยพี่กุ๊ก เฮ้ย รสอื่นไม่กินกินรสสตรอเบอรี่พี่กุ๊ก
แพนด้า
อะไรอ่ะพี่กุ๊ก
เฮ้ยทำไมต้นไม้สั่น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก่อน หรือเพื่อนพี่กุ๊กจะเข้าทางหน้าต่างพี่กุ๊ก แม่
เฮ้ยไม่ได้การล่ะเดี๋ยวนะมันทำไมเป็นดวงไฟแวบๆอ่ะเป็นดวงไฟสีแดงเพื่อนพี่กุ๊กเอาไฟฉายสีแดงมาเหรอคะ
นั่นน่ะสิ ก็ว่าหรือเพื่อนพี่กุ๊กจะมากินด้วยพี่กุ๊กชวนเพื่อนมากินหรือเปล่า
ไม่ได้ชวน
เอ้าแล้วใครมานะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอเคงั้นเราไปดูก่อนดีกว่า อะไรเนี่ยจะกินอีกเหรอ
โอ้ย
โอเค
เสียงมาทางหน้าต่างเลยพี่กุ๊กกุ๊กเพื่อนมาหรือเปล่า
เฮ้ย ทำไมต้นไม้มันไหวๆแปลกๆคะ
เพื่อนพี่กุ๊กอะเข้าทางประตูหน้าบ้านไม่เข้ามุดเข้าสวนมาเนี่ย
ใครจะมาเข้าบ้านตอนดึกดึกดื่นตีสองตีสาม
ก็จะไปรู้ได้ยินกุ๊กกุ๊กขอกินด้วยอย่างเงี้ยเมื่อกี้แว่วๆมา
ฮะ
น่ามี ไฟฉายด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเนี่ยอะไรนะพี่กุ๊กเนี่ย
เดี๋ยวนะเห็นเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนนะขอดูชัดๆก่อน มีทั้งหัวมีทั้ง ไส้แล้วก็ ไฟกระพริบพี่กุ๊กกุ๊ก
ขอดูเพื่อความชัวร์ พร้อมกันนะ
3
1 2 3
2 1
เดินมาผีกระสือ
ข่าวนี้บุกถึงบ้านเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวนะ เราต้องไม่กลัวเราต้องไม่กลัวต้องไม่กลัวมีผ้าไหมมีอะไรที่เป็นของขลัง
ไม้กระเขน
ไม้กระเขนไม่มีกระเทียมไม่มีแต่เยลลี่ลูกตาเฮ้ย
กระเทียม
หรือว่าเขาจะมาขอกินเยลลี่ลูกตา
นั่นน่ะสิก็
ขอถาม
ถามไปดิ
คุณกระสือคำถามหนึ่งนะคะ ว่า บ้านคุณ อยู่ใกล้ที่นี่ใช่ไหม
อะไรอะเสียวโว้ยอะไรอะพี่กุ๊ก
เขาบอกว่าใช่
อ๋อเหรอเฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าบอกว่ายายสายอะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ขอถามอีกค่ะขอถามคำถามอีกข้อนะคะคุณ ชื่อยายสาย ใช่ไหมคะ
อะไรอะพี่กุ๊ก
ไม่บอก
เอาเหรอ
ถ้าคุณไม่บอกอ่ะ ฉันก็จะไม่ให้กินเยลลี่ลูกตานะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนโกรธเลยนะพี่กุ๊กกุ๊ก เฮ้ย จะเข้ามาแล้วนะ
โอเคโอเค กินก็ได้โอเค แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะถ้าฉันให้เยลลี่ลูกตาของคุณ คุณห้ามมาที่บ้านหลังนี้อีก
เขาบอกว่า ได้พี่กุ๊กกุ๊ก
โอเคโอเคงั้นเอาแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แพนด้ายืนทำอะไรตรงเนี้ยพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแถวที่ มี
เอ้ยอะไรอ่ะ
ได้อมอะไรไหมอะพี่กุ๊กกุ๊ก
ฮะ
เนี่ยเฮ้ยหล่นตรงนั้นแล้วนั่นนั่น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน ลูกตาที่พี่กุ๊กกุ๊กยื่นให้เมื่อกี้นี่
ใช่ เฮ้ย
แต่ว่า มันเหลือครึ่งเดียวเองพี่กุ๊กกุ๊ก แล้วก็เส้นผมเนี่ยอย่าบอกนะว่า
นี่คือผมกระสือเหรอ
นั่นนะสิ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมกระสือมาที่บ้านเราได้อะ แล้วทำไมถึงมา ตรงหน้าต่างบานนั้น
เนี่ยน่าจะลอยมาจากบนเนี่ยพี่กุ๊ก
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมเขาไม่มาหน้าต่างบานนี้
โอ้ยนี่ไง
ฮะ
เนี่ยมีกิ่งหนามไผ่เนี่ยพี่กุ๊กเขากลัวไส้จะมาเกี่ยวนี่หรือเปล่า เนี่ย
อ๋อเคยได้ยินว่ากระสือกลัวกิ่งหนามไผ่ เฮ้ยงั้นวันหลังอ่ะเราต้องเอาไว้เต็มหน้าบ้าน แล้วก็ตรงหน้าต่างบานนู้น
ใช่แล้ว
โอเคเฮ้ย
โอ้ยนี่ก็หนามมั้งเนี่ยพี่กุ๊กเนี่ยกิ่งเนี่ย
ใช่หนามทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย
ไม่น่าหรอเขาไม่กล้ามาตรงนี้
เฮ้ยทุกคนถ้าบ้านใครนะคะเคยมีเรื่องกระสือนะควรปลูกหนามไผ่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องมาปลูกหลังบ้านเอาไว้หลังบ้านอีก
บอกแล้ว ว่าอยากกินลูกตาอยากกินลูกตาเขาได้ยินน่ะว่า จะกินลูกตาจะกินลูกตาเขาได้ยินพี่กุ๊กว่าเฮ้ยลูกตาน่ากินจังเลยอย่างเงี้ยเขาว่า
โอ
พวก้เดียวกันนะสิ
นั่นน่ะสิเฮ้ยที่หลังจะไม่กินลูกตาแล้วเขาเนี่ยจู่โจมถึงบ้านเลยอะเฮ้ย อันนี้ไว้ไหน
อันนี้เหรอโยนทิ้งสิพี่กุ๊ก
โยนโยนโยน โยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนใส่แพนด้าเลยไหมเนี่ยพี่กุ๊ก
ไปแล้วดีกว่า